สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมบ่าวออดนะครับ ผมมื้อนี้พบกับบรรยากาศทุ่งนานะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวนะครับ มาเกี่ยวข้าวช่วยแม่นะครับ เกี่ยวไปหลายแล้วล่ะครับ ตอนนี้ เมื่อยแล้วครับ ผม ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับผม เกี่ยวมือครับ นี่ครับผม เกี่ยวข้าวครับ
4 โมงครึ่งแล้วก็ ยังบ่หลายพอไปตะแล้วโอ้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 
ทำไมมีน้ำวะ ไม่รู้
นี่ครับ บรรดาเด็กๆครับผม <laughs> อยู่ข้างอุทยานนะครับ
ครับ
เหลือบ่หลายแล้วครับผม เกี่ยวแต่ข้าวเจ้าครับผม ข้าวเหนียวใส่รถครับ นี่ครับผม นี่ผู้ช่วย วันนี้มาช่วยอะไร
ชื่อนะโม
วันนี้มาช่วยอะไรครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ นะโมจะมาช่วยทำงานนะครับเนี่ย
ครับผม เข้ามาแล้วทำยังไง เข้ามาดูแล้วทำไงก่อน กดอะไร มานี่ มาพูดกับกล้องหน่อย เข้า
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ
ไปดู ไปเกี่ยวข้าวช่วยย่ากันเลยครับ
ไปดูกันเลย
ไปเลย ไป
ด้วย นะโม
โอ้ <laughs> ล้มแล้วครับ ครับผม
หลานเกี่ยวข้าว เดี๋ยวลูกหลานจะเกี่ยวไม่เป็น
โอ้ หัดเด็ก หัดลูกหลานเกี่ยวข้าวไว้
เดี๋ยวลูกหลานจะเกี่ยวข้าวบ่เป็น เลยพาเกี่ยวตะกร้าเดียวนี่ล่ะ
มีแต่รถหลายก็เลยสิเกี่ยวข้าวบ่เป็น
พาลูกหลานเกี่ยวไว้
<laughs> ล้มตามแล้ว ครับผม
หนูลื่น หนูลื่นสาดจ้ะ หนูลื่น
ผลงานเบิ่งเบิด
หนูลื่นสาดเหมือนกัน อุ้ย ไม่ใช่
นี่ครับ เหลือบ่หลายครับผม เกี่ยวตะกร้าเดียวครับ นี่ครับผม แต่หญ้าครับ ข้าวแล้งครับปีนี้ หญ้าหลายครับ นะครับผม ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ไม่กลับกันนะ จับปีด จับปีด ไปฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าทำว่าใส่มันใส่คลิปจริงๆ เลยนี่ ล้อเล่น ถ่ายไม่เลิกด้วย ก็นี่ไง อยู่ที่นี่นะครับ ถ่ายน้องด้วย
เอาบรรยายเลย
เอออยู่เนี่ย นะครับ ชื่ออะไร
เกี่ยวเขาครับ
บอกเขาชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อนโมสวัสดีด้วย
ชื่อ
สวัสดีด้วย
ครับ นโมมาทำอะไรครับ
ผมจะมาทงเลยแม่ชื่ออะไร
มาเกี่ยวข้าว
แม่ชื่ออะไร
มาเกี่ยวข้าว
พี่ชื่ออะไร ชื่อพี่ว่าสายครับ พี่ที่ถ่ายกล้องล่ะ ชื่อมัมมี่ ครับ หนูจะไป นั่งอยู่ครับ ไหน ไม่ใช่
พาน้องขึ้นมาลูกพาน้องขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าไปไหนน่ะ
น้องฟ้าสายเรียกน้องขึ้นมา
นู่น
กลับมากลับมาจะไปไหน
มามามาตะเวนตกดินแล้วมา
ชิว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  ถ่ายยังว่าคุณนะ
มาถือนิ่งๆถือนิ่งๆ
ยืนมาเจ้าจอน
ถ่ายทางนี้ ปิดก่อน
จะไป
นี่นะครับเกี่ยวเขา โอ้หยาหลายพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม
คนนี้เกี่ยวเขาเก่งๆมาไหม
ซุมนี้เกี่ยวเขาเก่งๆครับมือเดียวสิแล้วแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เจอเขาล่มครับ <laughs> เอานี่ลงมายังนี่ ไม่เอาเบื้องนอกนะเบื้องนอกนะ ครับผมกะไทยเบื้องบรรยากาศซ้ำนี่นะครับผมเมื่อยแห้งครับผม <laughs> บ่ได้เกี่ยวเขาโดนครับผม กะมื้อนี้กะลาไปซ้ำนี่นะครับผมกะผู้ใดมัก อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีกกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับผม
กี่โมงแล้วทำไม
มื้อนี้กะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ สบาย
เอา
เจอก็พอแจ้
ปิดคลิปก่อน
เจอก็ใครก็จะจริง จริงด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> เขียวเขียวเขียววงคือว่าบ๊ายบายวะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไป
ครับผมเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ มาหาปลาข่อนนะครับผม
หาปลากินเลี้ยง
หาปลาข่อนไปป่นแลงครับผม ครับ ปลาโอ้ปลาเข็ง โอ้ผมครับ
ตัวใหญ่
พี่น้องมีแต่แม่ใหญ่ครับ มีปลาควาบ่
มี
โอ้ปลาควาก็มีครับปลาเข็ง ปีไก่นี่ปลาสลิดเนาะปีไก่นี่
วิถีชาวนา กินจากกันหน้าแล้วก็หาปลาไปกินแลง
พุ่นยุกขาอยู่ยุกขามัน
โอ้โหจับน้ำบ่ทัน
น้ำมันไหล พี่มันหมุนนี่แก่ไป
หลายแต่ปลาเข็งปลาคอน้อย
เจ้าลงมือนี้มืออื่นแห้งกว่านี้มืออื่นเอาง่ายกว่านี้ มันจะเอาอีก
มื้อนี้ก็เอาไปพอกินก่อนพุ่นทั้งหลังก็มี
มันก็เลียนไปแล้ว
มันขึ้นน้ำก้นแล้วมันเลียนไปเลียนมาอยู่
มันหยังอยู่หลังตีนก่อนมันอิหยัง
หอยบ่
มันปลา หอยติ
ทั้งหอยทั้งปลา
หอยหยังหอยหน้าดิ
โอ้ยไปแล้ว
หอยหน้าบ่
หอยหน้าอีหลีนั่น
มีอยู่ติ
มีหอยหน้าหน้าเฮามี ว่างันบ้านเขาใหม่ๆนะอันน้ำมันเป่งน้ำ
นี่
ว่าเต็มกำอยู่มีแต่ปลาเข็ง
ก็เลยเอาอยู่ไหมไปเอาอันไปเก็บหอยหน้าอยู่ไหม พี่กายได้ต้มมื้อนี้
โอ้ปีนี้คือบ่ได้ต้มวะ
นี่มันบ่ได้น้ำมันบ่มีเนาะ
มีแต่ปลาเข็งหัวสุบสับแล้วอยู่เลย
ซุปเขาเงาซุปเขาเกลือน่ะ
น้อยน้ำแห้งกัน หลายเด้อ
มื้ออื่นก็เอาได้เบิดนี่มื้ออื่น
นู่นอยู่อันให้ที่สองพุ่น
เอออยู่ให้นั่นก็มีนั่นแกนี่
ให้ที่สองพุ่นดินตับๆอยู่
เออคือกันนี่ล่ะ
พุ่นตั้งหลังก็หลายครับ พุ่นเหลี่ยมหลีทางพี่
เรียนสวดๆไปเลย
พุ่น สิเบิ่งดูพี่ พี่ครับ หัวยังไหลเด้นี่
ปลาดุกก็ยังทันได้จับบ่ได้
ได้เป็นคู่หมดนี่เนี่ย ปลาดุกก็มีติ
จับบ่ทันได้บ่กล้าจับมัน
จับอีหยังยังจับปลาดุกเอามือ ปักใส่เงียงมันดิ้นบ่หลุดเด้อ <laughs> นี่เลยจะเศร้าดี <laughs> คือปลาดุกเด้ นอนไหนบ่เนี่ย
เราลองยาเรา ไปยามาไหม
มันเป็นหลังปลาดุกติ นี่ โอ้ยัง ไหลมันหมุนขี้ตม
โอ้ได้เครื่องคุดแล้ว
โอ้เดี๋ยวพอกินแรงแล้วนี่ คนน่ะ มือนี่มันหาอีกหาเซ่มันก็ให้ทึ่ง ให้ทั้งพูนรออันเทียงหน้า
ไปจะหากินมื้ออื่นตอนเที่ยงนั่นตัว
เอา
ยังหลายอยู่ดิ
ไปเดี๋ยวมาเอา
หลายยังบักหลาย
ปิ้งมืออื่นให้เด็กหน่อยกินด้วยนะ
ย่าง จาม แรกบอกไม่บุญจามให้ตัวกิน
ไม่เห็นแต่มีตัวเดี๋ยวผู้อื่นให้กินคือเก่า
ผู้อื่นกินดู
ผมครับพี่น้องครับเด็กเครื่องคู่แล้วครับปลาข่อนแกเดียว
ครึ่งนี่ กูก็บ่ถูก กูก็ลุดมือไปแล้ว
มันหลีแล้วมันหมุนลงเงิน
มันบ่หลีมันแต่มันเอาง่ายแหละค่ะมันได้สู้น่ะ
ไป ไปเถอะ
ปูก็มี
เดี๋ยวพ่อเราไปกินน้ำ
กินมื้ออื่น
นี่ครับ
ไปจำกับตำทั่วมื้ออื่น
นี่ครับพี่น้องผลงานเครื่องคู่ครับปลาเข็ง ตัวใหญ่เลยครับปลาข่อน ไป ครับ
ไปนี้
กลับบ้านตัวบัดนี้
หาสิ่งยองมัน
ค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้ว
ข้างบนหยาบๆอยู่
หมาจะมาลงได้หมา